สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปดูอีกหนึ่งอาการนะครับอ่านั่นก็คืออาการที่เราขับรถมาดีๆ แล้วรถเกิดอาการล้อล็อกนะครับ พอล้อล็อกแล้วก็ล้มกลิ้งนะครับ เจ็บเนื้อเจ็บตัวหรือบางครั้งบางทีนะครับ อาจถึงแก่ชีวิตเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ เมื่อเราพูดถึงกรณีที่เราขับมาดีๆ แล้วรถของเราเนี่ยนะครับ เกิดเบรกล็อกเองนะครับ มันเกิดได้มาจากหลายๆสาเหตุด้วยกันนะครับเพื่อนๆรวมไปจนถึงวันนี้มีหนึ่งเคสนะครับที่เกิดปัญหานี้ขึ้นนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆจะได้เห็นนะว่า อ่าวันนี้นะครับจะจะเป็นสาเหตุใดนะครับที่ทำให้อ่าล้อรถไม่หมุนล้อรถล็อกเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมจะเล่าให้เพื่อนๆฟังก่อนเลยนะ ว่าเหตุผลนะครับมันมีอะไรบ้างนะครับ ที่เราขับอยู่ดีๆ แล้วรถเกิดอาการเบรกล็อกเองนะครับเพื่อนๆนะ ผมนะครับอยากถามเพื่อนๆว่านะครับ เพื่อนๆซื้อรถมอไซค์มาไม่ว่าจะเป็นรถมอไซค์รถยนต์เนี่ยน้ำมันเบรกน้ำมันคลัตช์เนี่ยผม อาอยากรู้ว่าเพื่อนๆนะครับทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกเมื่อไหร่นะครับ เป็นครั้งล่าสุดนะครับเพื่อนๆนะเอานะครับเมื่อเราพูดถึงน้ำมันเบรกเนี่ยนะครับโดยปกติแล้วนะครับ น้ำมันเบรกจะเป็นน้ำมันที่ทนต่อความร้อนสูงๆประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย องศากันเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆเมื่อน้ำมันเบรกโดนความร้อนสูงน้ำมันเบรกจะต้องไม่เดือดแล้วก็จะต้องไม่ขยายตัว นะครับอันนี้ก็คือนะครับพื้นฐานของน้ำมันเบรกแต่เพื่อนๆรู้ไหมว่านะครับในเมื่อน้ำมันเบรกมันร้อนมันรองรับความร้อนได้นะครับน้ำมันเบรกนะครับมันก็อมความชื้นได้เช่นเดียวกันนะครับ โดยเฉพาะรถท่านใดนะครับที่ขับอยู่ในพื้นที่ที่ฝนตกชุกชุมนะครับผ่านหน้าฝนนะครับล้างรถบ่อยๆนะครับ จะมักจะมีปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือนะครับ มีน้ำเข้าไปอยู่ในระบบเบรกนั่นหมายความว่านะครับ ระบบเบรกมันดูดซับเอาความชื้นนะครับ หรือว่าบางทีน้ำมันเบรกของเราอาจจะเสื่อมสภาพหมดสภาพนะครับ กลายเป็นน้ำนะครับ ทีนี้เราต้องเข้าใจนะครับว่าน้ำเนี่ยนะครับแค่โดนความร้อนประมาณ แปดสิบ องศาเนี่ย แปดสิบห้า องศามันก็เดือดแล้วนะครับ ทีนี้ถ้าหากว่ามีน้ำอยู่ภายในระบบเบรกของเรานะครับ อุณหภูมิประมาณ แปดสิบห้า องศาเนี่ยน้ำเกิดเดือดน้ำเกิดเดือดขึ้นมานะครับ พอน้ำเดือดแล้วน้ำขยายตัว พอขยายตัวแล้วไม่มีที่ไปทำไงล่ะครับ มันก็ไปดันลูกสูบเบรกนะครับ เบรกมันก็จะเกิดอาการล็อกเอาเองนั่นเองนะครับเพื่อนๆนั่นก็คืออีกหนึ่งสาเหตุนะครับที่ทำให้เวลาที่เราขับอยู่ดีๆรถมีอาการเบรกล็อกโดยเฉพาะหน้าร้อนนะครับเพื่อนๆนะ คำแนะนำในการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกนะครับโดยปกติแล้วน้ำมันเบรกน้ำมันคลัตช์เนี่ยเขาจะแนะนำอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น กิโลเมตรแต่นะครับผมให้คำแนะนำว่าควรที่จะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกทุกๆหนึ่งปีหลังผ่านพ้นฤดูฝนไปนะครับเพื่อนๆนะเพื่อป้องกันไม่ให้มีน้ำภายในระบบนะครับแล้วก็เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดสนิมภายในระบบเบรกนั่นเองนะครับเพื่อนๆนอกจากนั้นก็ยังมีเรื่องของมือเบรกที่ไม่ตรงรุ่นนะครับทำให้เบรกมันค้างนะครับพอค้างเสียดสีกันไปเสียดสีกันมาน้ำมันเบรกร้อนขยายตัวล้อก็ล็อกเองนะครับเพื่อนๆนะเอานะครับทีนี้เรามาดูต้นเหตุนะครับของรถคันนี้นะครับที่ผมได้บอกไปเมื่อช่วงต้นคลิปนะครับว่าขับมาดีๆแล้วเกิดอาการล้อเบรกล็อกนะครับเอานะครับให้เพื่อนๆดูดีๆนะครับรถคันนี้มันผิดปกติอยู่ตรงไหนเอ่ยนะครับขับมาดีๆล้อหน้าล็อกล้อหน้าไม่หมุนนะครับ อ่าดูอย่างนี้ดูไม่ออกนะครับอ่าเดี๋ยวพยายามหามุมนี้ให้ดูนะครับเพื่อนๆเห็นอะไรจากมุมนี้บ้างนะครับเพื่อนๆเห็นความผิดปกติจากมุมนี้ไหมอ่าถ้ายังไม่เห็นเพื่อนๆดูนะครับอ่าผ้าเบรกสีฟ้าๆสีน้ำเงินนั่นแหละนะครับมันอยู่ในตำแหน่งนี้หรือไม่นะครับนั่นหมายความว่านะครับผ้าเบรกของรถคันนี้มันหมดนะครับพอผ้าเบรกหมดแล้วมันตกล่องนะครับพอมันตกล่องมันตกลงไปล็อกกันกับผ้ากับจานดิสเบรกนะครับทำให้ล้อเกิดอาการล็อกล้อไม่หมุนนั่นเองนะครับเพื่อนๆนะ นี่แหละนะครับเป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะครับที่ผมออยากจะบอกว่าเวลาซ่อมเนี่ยเราซ่อมหลักสิบได้นะครับทำไมไม่ซ่อมกันนะครับพอเราปล่อยไว้ให้เกิดปัญหาขึ้นอย่างนี้นะครับทีนี้ถ้าเกิดว่านะครับล้อเกิดอาการล็อกเนี่ยนะครับล้อล็อกปั๊บนะครับรถล้มมานะครับรถก็พังคนก็เจ็บนะครับถ้าไม่มีคันอื่นมาซ้ำ เติมเราเข้าไปอีกเนี่ยนะครับมันก็ดีไปนะครับแต่ถ้าล้มลงปั๊บนะครับคันข้างหลังมาซ้ำเข้าไปเนี่ยโอ้โหงานใหญ่เลยนะครับเจ็บทั้งเนื้อทั้งตัวนะครับทั้งเน่าทั้งเหม็นมาท่านพี่น้องคนว่านะครับนี่แหละนะครับแค่นะครับเราเปลี่ยนผ้าเบรกเนี่ยราคาหลักสิบเนี่ยนะครับไม่กี่สิบบาทล็อกนะครับเปลี่ยนผ้าเบรกเกรดท้องตลาดก็สามารถใช้งานได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ว่ามันจะหมดเร็วก็แค่นั้นเองนะครับเพื่อนๆถ้าหากว่าเราปล่อยให้ผ้าเบรกหมดไปนานๆนะครับเนี่ยผ้าเบรกมันก็จะตกร่องเพราะว่าในรถรุ่นใหม่ๆก็ save มาซะเหลือเกินนะครับ save งบประมาณในการสร้างปั๊มเบรกครับนะครับแทนที่นะครับจะเจาะอาจจะเจาะรูยึดผ้าเบรกมาสองรูก็ไม่เจาะนะครับเนี่ยนะครับมันเอามาค้างไว้แบบนี้เฉยๆนะครับพอผ้าเบรกบางมันก็หลุดล่องออกมาแบบนี้นะครับด้านบนนะมันหลุดล่องนะส่วนด้านล่างมันมีน็อตอยู่นะครับด้านล่างมันมีน็อตยึดอยู่ตัวเดียวนะครับเพื่อนๆนะอันนี้นะครับ อ่าในรถรุ่นใหม่ๆจะเป็นอย่างนี้ทุกค่ายเลยนะครับจะไม่มีน็อตยึดผ้าเบรกตัวบนนะครับผ้าเบรกตัวบนจะวางไว้เฉยๆอย่างนี้นะครับมันก็อ่าบางนะครับพอเราใช้งานไปผ้าเบรกมันบางมันก็หลุดตกล่องมาล็อกกันกับจานดิสเบรกทีนี้ล้อไม่หมุนนะครับล้อไม่หมุนก็นะครับเกิดอุบัติเหตุสิครับทีนี้นะครับ ต่อจากเรื่องของเบรกหน้าทีนี้เรามากันที่เรื่องของเบรกหลังกันบ้างนะครับอ่าไม่ใช่เพียงแค่ว่าดิสเบรกนะครับใช้คำว่าดัมเบรกก็แล้วกันนะครับเพื่อนเพื่อนเพื่อนๆเคยเจอไหมขับไปดีๆล้อหลังไม่หมุนนะครับเพื่อนๆเคยเจอไหมดัมเบรกหน้าขับไปดีๆแล้วเบรกล็อกเองนะครับเบรกดัมก็ล็อกเองได้คือกันได้พี่น้องนะครับอันนี้เคยเจอมาแล้วนะครับเบรกดัมดัมเบรกหน้าเนี่ยนะครับขับไปดีๆแล้วมันเกิดอาการล็อกนะครับเบรกหลังก็เจอนะครับ ส่วนนะครับสาเหตุที่นะครับผมได้บอกไปเมื่อกี้นะครับเบรกดัมมันล็อกเองได้นะครับมันล็อกนะครับเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับเพื่อนๆอ้าวนะครับเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะ รถรถของเราเนี่ยนะครับเมื่อเราผ่านอ่าเมื่อผ่านการใช้งานไปนะครับผ้าเบรกมันบางลงใช่ไหมพอผ้าเบรกบางลงปั๊บนะครับเวลาที่ลูกเบี้ยวลูกเบี้ยวที่อยู่ตรงนี้มันบิดเนี่ยนะครับมันบิดเยอะนะครับพอลูกเบี้ยวมันบิดเยอะมันก็อ้าตัวออกเยอะถูกต้องไหมมันก็อ้าตัวออกเยอะนะครับ อ่ายิ่ง ยิ่งผ้าเบรกบางเท่าไหร่นะครับมันก็ยิ่งอ้าตัวออกเยอะแต่ทีนี้ไอ้ลูกเบี้ยวที่มันบิดเนี่ยนะครับที่มันบิดเนี่ยนะครับที่มันบิดเนี่ยให้เบรกมันแยกออกจากกันเนี่ยนะครับเวลาเรากดเบรกเนี่ย เพื่อนๆเคยเจอไหมว่าไอ้ลูกเบี้ยวที่มันบิดตัวเนี่ย บิดแล้วบิดเลยนะครับบิดแล้วมันพลิกกลับด้านไปเลยนะครับเออก็คือผ้าเบรกมันหมดเยอะหรือว่า อ่าดุมล้อหรือว่าจานเบรกของเรามันสึกเยอะนะครับไอ้ลูกเบี้ยวเบรกนะครับแทนที่ว่าแทนที่มันจะบิดไปประมาณนี้แล้วมันกลับนะครับอ่าบิดไปอย่างนี้แล้วมันกลับแต่ปัญหาก็คือบิดแล้วมันพลิกกลับด้านไปเลยนะครับพลิกไปเลยแล้วมันไม่ดีดกลับนะครับอันนี้ล้อล็อกนะครับเคยเจอปัญหานี้มาแล้วนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้ นะครับเกิดอาการล้อล็อกได้นะครับในรถที่เป็นเบรกดัมก็คือเรื่องของสปริงเบรกนะครับเรื่องของสปริงเบรกเนี่ยที่เพื่อนๆได้เห็นอยู่เนี่ย นะครับสปริงเบรกพวกนี้นะครับจริงๆแล้วทุกครั้งที่เราเปลี่ยนผ้าเบรกเราควรที่จะเปลี่ยนสปริงไปด้วยนะครับเพราะว่าหนึ่งละนะครับสปริงที่ผ่านการใช้งานมามันจะล้านะครับสปริงเก่ามันจะล้านะครับเราควรที่จะเปลี่ยนสปริงใหม่ไปด้วยนะครับอ่าบางทีนะครับก็อย่างที่บอกไปผ้าเบรกมันหมดแล้วหมดแล้วนะครับพอหมดแล้วมันมันกางตัวออกเยอะเวลาเรากดเบรกมันกางตัวออกเยอะเนี่ยนะครับมันกางตัวออกเยอะสปริงมันยืดเยอะ พอสปริงมันยืดเยอะโอกาสที่สปริงมันจะร้าวในมันมีอยู่แล้วนะครับถ้าหากว่าเราไม่เปลี่ยนสปริงเบรกนะครับมีโอกาสที่สปริงเบรกขาดนะครับเพราะสปริงเบรกขาดมันขาดแล้วไปไหนมันก็มาล็อกกันนะครับมันก็หลุดมาล็อกกันระหว่างผ้าเบรกกับจานเบรกนะครับทีนี้ล้อไม่หมุนเลยนะครับเพื่อนๆอันนี้ผมเคยเจอมาแล้วกับดัมเบรกหน้านะครับอ่าดัมเบรกหน้าก็เคยเจอมาแล้วสปริงเบรกขาดนะครับมาล็อกกันกับดุมล้อนะครับอยู่กลางสี่แยกไฟแดงเลยนะครับในตัวเมืองด้วยนะครับดีหน่อยนะครับไม่ได้ขับแรงเพราะว่ามันเป็นจังหวะข้ามไฟแดงนะครับอ่าดีหน่อยเอาเท้าลงทันนะครับเพื่อนๆล้อล็อกไถกับพื้นไปเลยนะครับล้อหน้านะครับอันนี้ก็ฝากเพื่อนๆไว้หน่อยก็แล้วกันนะครับเรื่องของนะครับสปริงเบรกนะครับดุมเบรกผ้าเบรกที่มันสึกหรอนะครับมันก็มีโอกาสทำให้นะครับรถของเรามีอาการเบรกล็อกได้เช่นเดียวกันนะครับอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่จะทำให้เบรกของเรานะครับล็อกได้อ่าไม่ใช่ไม่ใช่เบรกนะครับล้อล็อกได้เช่นเดียวกันก็คือเรื่องของลูกปืนล้อ เคยเจอมาแล้วนะครับอ่าเพื่อนๆช่างด้วยกันนี่แหละนะครับอ่าขับรถมาทำงานนะครับขับมาดีๆล้อหน้าล็อกไม่หมุนเลยนะครับอันเนื่องมาจากลูกปืนล้อแตก นะครับลูกปืนล้อแตกแล้วมันล็อกนะครับอ่าล้มล้มคว่ำเลยนะครับเจ็บสามตอนนั้นนะครับอ่าเขาซ้อนสามมานะครับทีมงานนี่แหละซ้อนสามจะมาทำงานนะครับ ปรากฏว่านะครับลูกปืนล้อหน้าแตกนะครับล้อล็อกล้อไม่หมุนนะครับเจ็บทั้งสามรายนะครับวันนี้ฝากไปพิจารณาด้วยนะครับเมื่อเราขับขี่ผ่านหน้าฝนไปนะครับควรที่จะถอดลูกปืนออกมาอัดจระบีด้วยนะครับทุกท่านนะรวมไปจนถึงลูกปืนที่ใช้ก็ควรที่จะเป็นลูกปืนที่มีเกรดมียี่ห้อมีราคาสักนิดหนึ่งนะครับอ่าอย่าเอาแบบถือหลายเด้อถือหลายโอกาสมันแตกมีสูงครับลูกปืนล่างก็มีเด้อนะครับลูกปืนล้อมันมีหลายเกรดนะครับลูกปืนล้อใหม่เลยแบบดีใหม่ธรรมดาลูกปืนล้างลูกปืนล้างนี่ก็คือลูกปืนที่เขามาซื้อไปจาก จากร้านร้านซ่อมร้านอะไรธรรมดานี่แหละซื้อไปแล้วก็ก็ไปบิ้วใหม่นะครับเพื่อนๆนะครับอันนี้มันจะแตกเร็วนะครับเพื่อนๆเอานะครับคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านครับสวัสดีครับ